สวัสดีครับอายุสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ทำไมไปไหนเนี่ยโอ้ยขับแท็กแล้วเหรอ
ไปหน้าบ้านLK ครับเดี๋ยวไปยืนไปตู้รับเหรียญก่อนเขาเรียกครับ
ทำไมอ่ะ ทำไม
ไม่รู้เรียกเรื่องอะไรเหมือนกัน
LK เรียกเหรอ
ใช่ครับใช่
เอ้ยเดี๋ยวพี่ไปแป๊บนึงเดี๋ยวพี่ไปแป๊บนึง
ได้เหรออ่าโอเคโอเคโอเค
เฮ้ย LK SMD ว่ะจี
ไม่ ไม่มันเรื่องของมึงเปล่ามึงอยู่
แป๊บนึงพี่ไป
SMD ป่ะล่ะมึงอยู่แก๊งไหนอะ
กูไม่ได้อยู่ SMD แต่กูอยากไปฟังก็ได้ไหมล่ะไอสัตว์มึงไปกูได้ไหมล่ะไอเหี้ยกูแค่ไปฟังได้ไหมล่ะ
ไม่เป็นไรพี่เปา
กูไม่ค่อยอยากยุ่งเรื่องชาวบ้านอะดิ แต่มึงอยากไม่เป็นไรกูไปเป็นเพื่อนมึงได้เว้ย
ไอควายเนี่ยลึกๆมันก็อยากรู้เหมือนกันแหละโง่
ไม่อยากไม่อยาก
ไปฟังเฉยๆแป๊บนึงเดี๋ยวกูไปแป๊บนึง
เอางี้ไหมกูเป็นเพื่อนกับมึงวันขี้โอเคไหมวันคู่เป็นพี่น้องวัน
ไม่มึงต้องเป็นเพื่อนมึงต้องเป็นเพื่อนกับกูทุกวัน
ก็แค่วันคู่กับวันขี้ไงวันขี้กูเป็นเพื่อน
ไม่ มึงต้องเป็นเพื่อนกูทุกวัน
เออแล้วแต่มึงอะ
ผมซื้อไปแล้วสองอันนะ
แล้วก็อีกหน่อยลูกน้องมึงก็ไม่มีใครเรียกมึงพี่แล้ว
ไปเพื่อน <laughs>
เรียบร้อย ไปซื้อมาทุกอันเลย
ไอจีเดี๋ยวไปขายยาเดี๋ยวว่ะจีช่วงนี้ขายยาฟรีว่ะ
ไปดิพี่ผม
เอาเลยครับ
เอาจับเลยจับเลยครับ
แบบอยากไล่เหมือนกันครับอยากไล่
เอาเลยครับ
จับเลยก็ได้นะครับเขาพูดถึงสิ่งของผิดกฎหมายอะ
เหมือนกัน แบบอยากไล่มากอ่ะ
อย่าไปท้าเขามั่วซั่วเฮ้ยอย่ามึงก็ไม่ได้ขับเก่งอะไรขนาดนั้นที่ว่าจะหนีรอดอะ
เป็นไง
ถ้ามึงตึงๆกูจะไม่อะไรเลย มันแบบยังธรรมดาอยู่อะมึงจะไปยุ่งเรื่องของเขาจริงเหรอวะ มึงอยากรู้ขนาดนั้นเลยดิ
กูไปฟังเลย
เนื้อเต้นเลยดิใจสั่นเลยดิ
ก็กูไปฟังเฉยๆ
หูผึ่งเลยอะ
กูไปฟัง อะไรนะมึงพูดว่าไงนะ
หูผึ่งเลยดิมึงอยากรู้จัดอะ
ก็กูอยากรู้ว่าเรื่องราวเป็นยังไงเพื่อนกูแค่อยากรู้ว่าเฉยกูผิดตรงไหนเนี่ย
เออแล้วมึงอย่าเลือดร้อนไปช่วยเขาอะ
อ๋อไม่กูรู้อยู่แล้วกูไปฟังเฉยๆกูอยากรู้อะว่าเป็นไรอะ ไม่รู้ปะ เอางี้เดี๋ยวกูจะฝึกขับรถจนมึงต้องแบบเฮ้ยเปาไอ้เหี้ยมึงทำไมมึงขับอย่างงี้วะไอ้เหี้ยแบบอะไรอย่างเงี้ยกูจะทำให้แบบวันหนึ่งอะมึงชมกูให้ได้โอเคป่ะ โอเคโอเคป่ะเพื่อน
คงยากว่ะ กูว่าลุ้นหวยอาจจะง่ายกว่าด้วย
<laughs> โอ้ไอ้สัตว์ เหี้ยนี่ นอกจากไม่ให้กำลังใจแล้วยังจะทับถมกูอีกไอ้เหี้ย
มึงไม่ได้ทับถมเว้ยแต่มึงไม่เคยได้ยินเหรอที่เขาบอกอะ
มึงนี่เพื่อนกูมา
ว่าเก็บเอาคำดูถูกมาเป็นอะไรอะนั่นแหละ
โอ้เดี๋ยว
แบบนั้นแหละ ไม่ต้องจูจูหรอกไอ้เหี้ยท่อมึงลั่นขนาดนี้เขาได้ยินกันหมดแล้วว่ามึงมา
เขาไม่ได้ฟ้องนะแต่ผมรู้เองอ่ะ
พี่คุยกับผมข้างหลังได้ไหมผมไม่ได้ยิน
เปา
ผมก็เพิ่งรู้วันนี้เหมือนกัน
เปากระซิบ ไม่ได้ยินเสียงมึง
ก็กระซิบอยู่ไง
สวัสดีครับคุณเปาไม้แดงลงสี
สวัสดีครับสวัสดี
ว่าเขาจะตี
ก็เลยอยากจะขอ2 ล้านคืน
ไปฝึกมายังครับเนี่ยฮะ
ได้เสมอ training
พวกมึงอยากได้ป่าวะ2 ล้านอะ
ไม้แดงลงสีฝึกมาหรือยังเมื่อวานโดนไปสามหัวลง TikTok อะเมื่อวานอะโดนสามหัว
ใช่เหรอ
ใช่ครับโดนไปสามหัวนะคุณไม้แดงลงสีนะ
ขอคืนเงินไม่เอา
ข้าวนะครับผม
อะไรวะนี่
ข้าวครับผมหิวข้าวผมหิวข้าวครับผมหิวข้าว
อ่ะบอลเลขอะไร
นี่อาเลข140
แป๊บนึงกูฟังก่อนเรื่องเป็นยังไงบอล
พูดดีๆอย่าบัญญาอ่อน
โอเค
เฮียตึงจัดอะจีตึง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 จริงตึงจริง
พี่ลีลา บอกพี่เบลเปิดบ้านให้หนูอาบน้ำหน่อยได้ไหมหนูจะตายละ
ก่อนไอ้ดอก
ไม่รู้ อะไรพี่ลีลามากับใครกันเนี่ย
จะรับผิดชอบยังไงครับ 2M ที่บิดกันผมไปอะ
แต่ผมว่ารอเจ้าตัวมาคุยดีกว่าครับ เพราะว่าผมมองว่ามันเป็นเรื่องส่วนตัว แต่พอเลิกกันแล้วแบบจะเอามาซื้อเรื่องเนี้ย ผมมองว่ามันไม่น่าใช่อะ
อะไรซื้อเรื่องอะไร
มึงอยากให้มันใช่ปะล่ะถ้ามึงพูดอย่างเงี้ย มึงอยากให้ใช่ปะสายฟ้า
กูจะกระทืบมึงมาเมื่อไหร่ก็ได้ไอสัตว์มึงฟังไว้นะไอ้เหี้ยไม่ต้องซื้อเรื่องเหี้ยหรอก
มึงแทงดิมึงแทงดิสัตว์มึงแทงดิแทงหน่อยสัตว์
ไอ้เหี้ยนี่หลงที่หลงทางปะวะผมไม่เข้าใจว่ะ
ไอ้ขยะ มึงสวนอะไรสัตว์
ไอ้เหี้ยตังก็บิดไปสัตว์คนก็คนในแก๊งกู
นี่บิดตำควยอะไรไอ้เด็กเหี้ย
วิธีไล่เหี้ยปัญญาอ่อน
พี่เปา
ตัวครับพี่เปา
ไม่ต้องเอาเงินจากมันนะเดี๋ยวกดแม่งให้จมเลยไอ้เหี้ย
สวนนะเมื่อกี้สวนนะ
เอ้าพี่เปากูเป็นอะไรอ่ะ
พี่เปาโดนไม้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรลูกหลงลูกหลงลูกหลงไม่เป็นไร
ลูกหลงตัวพี่ขอโทษครับพี่
เดี๋ยวหนูเอายาให้
ไม่เป็นไรครับ
กูบอกมึงแล้วอย่าเสือกเรื่องชาวบ้านไอ้เปา
เอายาเอายา
เหี้ยเป็นไงอ่ะ
ผู้ชายอย่าทำมีใครเอาอาหารไหม
เนี่ยคือผลตอบแทนจากการที่มึงชอบยุ่งเรื่องคนอื่นอ่ะ
เปาดีครับ
เขาเลยล่อกระบาลมึงทั้งหนึ่งทีอ่ะกูเห็นเลยอ่ะว่ามันตั้งใจด้วยเมื่อกี้
ไม่ตั้งใจ
ถ้ามึงไปยุ่งเรื่องของเขาอ่ะถ้ามึงแบบอยู่ห่าง
ต้องไปนอน
แรงสวนด้วยเหรอ
ไม่มีกาแฟมั้ง
สวนพี่มันสวนกระจอกไอ้เหี้ย
อะไรพี่
ถือว่ามึงพร้อมมานะถ้ามึงสวน
มีกาแฟปะ
มึงพร้อมมานะ
เก่งมาก
มีพี่
อยู่ยมบัว
พี่ขอซื้อต่อหน่อยพี่พี่เปาดีครับพี่
เปิด
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่ก๊อฟเป่าอะไรพี่ก๊อฟ
512
เย็นเย็นเย็น
ไม่มันไม่ตั้งใจ
จำเป็นต้องไปซื้อเรื่องมันไหมเนี่ยบอส
9 8
ไม่เป็นไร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 
เปาดีครับพี่
หลงที่หลงที่ธรรมดาธรรมดาได้อยู่
อะไรพี่ก๊อฟ1180ครับ
ขายไม่ใช่
อะไรลุงยูเป็ด
ไม่ใช่ไม่ใช่
พี่เอาไม้ไป
กล้วยเหรอ
ว่าไง
เสียงโตแล้ว
ก็โตแล้วไง
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเรื่องมันซื้อไม่ได้
ไม่มีอะไร
ไม่อะฟัง
ว่าไง
มันตั้ง
เฮ้ยพี่เป็ด บอก
เพื่อนมึงโดนอ่ะ
บอกที่รักพี่ลักกี้ขออาบน้ำหน่อยได้ไหมคะจะตายแล้วอ่ะ
ได้ครับพี่
มึงใส่หมวกไว้
มันเฮี้ยของเขาสวนนี่แหละ
ดูขอเข้าไปตั้งหลายทีแล้วเขาไม่เปิด
ยังไงมึงก็ไม่โดนเว้ยมึงเชื่อกู
เออมึงสวน
ไม่มีทางโดนแน่นอนถ้ามึงใส่หมวกนี้
ไม่ถ้าไม่เข้าไปนั่งตรงแถวนั้นพอดีกูไม่รู้กูไปนั่งอย่างนี้ไง
โอ้เรียบร้อย
มันเฮี้ยตรงสวนนี่แหละ
น่าจะ
พลาดพี่พลาดเลย
ไม้จงใจอ่ะไม้จงใจอ่ะ
ถ้าไม่สวนอ่ะพี่ว่าเล่นไม่ได้
เรียก ตำรวจ
พอได้เถียงได้คุยอยู่
พอได้คุยได้เถียงเลยถ้าสวนไปได้คือจบ
สวนปั๊บรู้เรื่องเลย
อันนี้เอากลับโรงพยาบาลเลยไหมครับ
ตอนแรกกูคุยไว้400ไงเดี๋ยวกูเอาแค่200
ฮัลโหลครับ อันนี้เอากลับโรงพยาบาลเลยไหมครับโอเค
เรียกตำรวจมาหน่อยครับ
โอเคครับ
โอ้ย
บุกลุกว่ะเอาบุก
เอาเข้าคุกด้วย
ไอ้บ๊อบ
แล้วทีที่กูไปไหนเนี่ย
ยังไม่มาบอส
ที่เขาบอกเขากลัวเขาไปแล้วเขาไปนู่นแล้วอ่ะน่าจะไปแบบสวนกลางแล้วก็รอเรียกแล้วอ่ะพี่รอเรียกเข้ารวมแล้วอ่ะ
ใช่ใช่เข้าห้องเย็นอ่ะ
เราเรียกเข้าไปนั่งจับเข่าคุยกันแล้วว่าจะเล่นกี่ใบแล้วอ่ะพี่ตอนนี้
ใช่น่าจะเล่นได้ไม่เยอะหรอกแก๊งนี้เขาเพิ่งโตปล่อยเล่นได้
แชทมันไม่ค่อยเข้าใจ
กูต้องขึ้นแล้วแหละทางเนี้ยภาพเนี้ย
ใช่
แค่กูไอ้นี่อย่างเดียวเลยอ่ะ
จีเรียกอะไรน้อง
ครับพี่
โอ้โหตัวอีเป็นแตกหนุ่มจังกระเสียง
พี่ไม่ได้พร้อมจะมี
เจ็บคอนิดหน่อยครับ
โอ้
โห
ไอ้ C8 อะยูทูบเบอร์อยู่ไหนเหรอ
เดี๋ยวครับที่นี่
นี่ครับบอส
นี่มันเข้ากับโซอี้ดีจริงๆนะ
เชียอะไรกออีกไหมนี่น้อง
ใจเย็นใจเย็น
ถ้าเมื่อกี้พี่ก๊อฟไม่ทักนะยูเป็ดเข้ามาขอเบอร์
ใช่เหรอ
เชื่อพี่ใจเย็น
โอ้ยเป็ดเกินไป
ไม่มี
เกินไปเกินไป
ไม่มีพี่ไม่มี
จำมันนะเว้ยวันหลังอย่าไปยุ่งเรื่องของเขาเข้าใจปะบอกแล้ว
กูแค่ไปนั่งฟังเฉย
อะไรพี่จี
เรื่องไงเจ็บตัวฟรีอ่ะเจ็บตัวฟรีอ่ะมึงเห็นปะ
คุยกับเพื่อนเหรอพี่
เออมึงเห็นปะล่ะกูบอกแล้วว่าอย่ามายุ่งไอ้เหี้ยมันไม่ใช่เรื่องของเราไม่ฟังไง
เปานายไม่เหมือนนายไม่ฟังอ่ะเหมือนนาย
เหี้ยโดนตีกระบาลไปทีนึงเป็นไงอ่ะถือว่าเป็นสั่งสอนแล้วกันที่มึงมายุ่งเรื่องเขาอ่ะ
จริงไอ้พลาดแล้ว
ไป
ทุยบ้านเลยเขาไม่
ไปทีซีเดียวปะไปทีซีเดียวเรียกแน่เรียกแน่เรียกแน่ยังไงก็เรียก
เรื่องนี้อ่ะพี่
เออเรียกแน่เรียกแน่ยังไงก็เรียกต้องเรียกไปคุยอยู่แล้ว
มาดิ
เดือนหนีกูไหมอ่ะ
มึงจะเข้าไหมเนี่ยแก๊งเนี่ย
ฮะ
เดือนหนีกูไหมอ่ะ
เปล่าเปล่าเปล่ากูเดินออกมาคิดเฉย
ไอ้เมื่อโพสต์รับแคปให้กูได้แคปอะแคปโพ90 อัน
เออยังไม่ระเบิดอยู่ปะเนี่ย
ไม่เอาครับ
ได้ครับพี่
ใครอ่ะเด็กใหม่
เออ
ใช่
เราเตรียมทำยาขายเลย
ใครปลอมตัวเป็นใครอีกอ่ะ
สวัสดีค่ะ
อุ้ย เหี้ยตกใจ สะดุ้งเลยขนลุกเลยอะ
ไปทีซีดีกว่าไปทีซีดีกว่าทีซีดีกว่า
ไม่เหมือนตรงไหนเอาปากกามาวง
ไม่เหมือน
ไปเถอะ ไม่น่ามาเลย